ไทยทีวีสีช่องสาม ร่วมกับ บริษัทมีคุณอนันต์จำกัด เสนอ ทีเด็ดลูกหนี้
สนับสนุนโดย Hilux Revo Z Edition
เคยคิดแบบว่าชีวิตมันดิ่งมันดิ่งแบบว่ามันไม่มีเงินไม่มีอะไรเลย คิดว่าเราเอาลูกไปโยนในสระน้ำลูกตายก่อน แล้วถ้าเรากระโดดลงไปทีหลังแล้วเราไม่ตายลูกเราตายก่อน เราก็อยู่ไม่ได้ แล้วเขาป่วยมาตั้งมาตั้งนานป่วยมาเป็นปีสองปี เรายังยื้อชีวิตเขาให้รอดแล้วเราจะไปฆ่าเขาทำไม อยู่จะมีกินหรือไม่มีกินก็ไปด้วยกันขอให้มีลูกอยู่ข้างๆจะเหเร่ร่อนไปไหนก็แล้วแต่ทุกวันนี้จะไม่มีที่มีบ้านเป็นของตัวเองก็แล้วแต่ขอให้มีลูกก่อน สักวันหนึ่งอ่ะถ้าเรายังไม่ตายไปอ่ะ เราก็คงจะมี
มีจะเอาลูกไปโยนสระอะไรด้วยตอนนั้นน่ะ
คือบางช่วงคือมันไม่มีเงินแล้ว
ตอนนั้นตอนตอนนั้นมีลูกสองคนยัง
ตอนนั้นลูกกี่คนสองคนแล้ว
ลูกทั้งสอง
แล้วก็ยังมีหลานอีกคนนึงหลานและแม่ตายอ่ะ มันก็ไม่มีใครพ่อพ่อมันเองก็แบบว่า เขาก็ไม่ค่อยดูแลลูกเท่าไหร่ค่ะพ่อเขา
ตอนนั้นเป็นหนี้แล้วยังสี่แสน
เป็นแล้ว
เป็นแล้วแล้วก็มีทั้งหลานมีลูกแล้วเราก็รู้สึกว่าเราไม่รู้จะหาทางออกยังไงอะคะ
ที่จะโยนลูกลงน้ำอะคุยกับใครไหมหรือว่าคิดเอง
ไม่คุยค่ะ
ไม่ไม่ถามสามีไม่เลยเลยคิดเองว่าจับโยนไปเลย
คือบางทีมันเหมือนหลายๆเรื่องที่มันลุมมาอยู่กับเราอะค่ะ จะคุยกับสามีบางทีมันก็มันไม่ได้คำตอบที่มันทำให้เราสบายใจอะ เราก็ได้แต่คุยกับลูกอะ
เพราะเวลามีปัญหาสามีช่วยไหมครับเบียร์
ก็ช่วยกันนั่นแหละค่ะ
ปรึกษากันไหม
ก็ปรึกษาแต่บางทีเขาก็ให้คำตอบดีบางทีก็ให้คำตอบไม่ดีแบบเราไม่ค่อยพอใจอะไรอย่างเงี้ย
แล้วแต่จังหวะ
ใช่
แล้วแต่อารมณ์ว่าเขาจะเป็นยังไงช่วงนั้น
จะจะดูคุณเบียร์เป็นคนคิดเป็นนะ เรียนถึงม หก นี่ใช้ได้เลย แล้วสามีจะเรียนชั้นอะไร
หนูคิดว่าคือถ้ามันไม่มีเงินอ่ะแล้วเราจะอยู่กันยังไงลูก ถ้าแม่ถ้าหนูผูกแขนลูกแล้วลูกไปโยนก่อนอะ ลูกตายก่อน
ตอนนั้นลูก
กระโดดไปทีหลังอะ
ตอนนั้นลูกอายุเท่าไหร่
คนเล็กช่วงประมาณสามเอ้ยคนโตประมาณสามสามขวบค่ะ
สามขวบคนเล็กเท่าไหร่
คนเล็กก็ประมาณขวบนึง
อ๋อตอนนั้นเบียร์ตัดสินใจว่าโยนลูกเสร็จแล้ว
โยนลูกก็จะโดดลงไปด้วย
ใช่ค่ะ
ไปไปไปหมดเลยเหรอ กะว่าจะไปกันหมดเลยเหรอ
สามคนแม่ลูกคือว่าถ้าสมมุติว่าไม่มีหนูอยู่หนูจะไม่ทิ้งลูกไว้ให้เป็นภาระใครเลย ใครก็คงจะรักลูกไม่ได้เท่าที่หนูรัก
อืม
ลูกคนโตตอนนี้ห้าขวบกว่าใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วคนเล็ก
สาม
ขวบค่ะ
สาม
สองขวบสิบเอ็ดเดือนค่ะ
ตอนช่วงที่มีปัญหาเวลาเราคุยกับสามีแล้วเขาบอกว่าไงคะพี่เบียร์
เขาก็จะพูดแต่ว่าเราก็ต้องสู้นะเดี๋ยวมันก็ดี
อ๋อเขาก็พูดว่าเราก็ต้องสู้เดี๋ยวมันก็ดีแต่ตอนนั้นเรารู้สึกว่าแบบ ก็สู้แล้วก็สู้อยู่อย่างเงี้ยนะ
คือเราก็สู้ทุกทางอะค่ะแต่ว่า คือหนูอะ ถ้าหนูมีเงินอะ ลูกจะกินอะไร หลานจะกินอะไรหนูให้กินหมดเลย คือหนูรักมากอะฟุกฟิกอะเขาพูดไม่ได้นะคะพี่แต่ว่าถ้าเขาเห็นอะไรเขาอยากได้อยากกินเขาจะยกมือไหว้หนูอย่างนี้ กอดแข้งกอดขาขอขอแม่อะ คือว่าหนูก็ต้องให้อะ
โอเค งั้นตอนนี้ก็คือมี
แบบเราไม่มีอะแล้วเขามากอดแข้งกอดขาคือแม่ไม่มีอะลูก
ตอนนี้ก็มีหนี้อยู่ทั้งหมดหมื่นเก้านะคะ
เก้านะไม่นับค่างวดรถ
หมื่นเก้าคิดเลย
บ้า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 
เอาไปมา
ก็เรียก
แล้วแต่เลยกดมา
เดี๋ยวรอดูฝั่งนี้ค่ะ
ผ่านเข้ารอบ และสี่ผ่านครับรับไปก่อนเลยรอบนี้ สี่พัน บาท
ขอบคุณค่ะ โอเค เดี๋ยวมาฟังความคิดเห็นจากกรรมการทั้งสี่ท่านกันนะคะว่าเพราะอะไรถึงให้ผ่านเข้ารอบขอเริ่มจากคุณอาพิษณุก่อนเลยค่ะ
ให้เพราะว่า เข้าใจและเห็นใจคุณเบียร์ครับเพราะว่าความทุกข์ความเจ็บป่วยของลูกมันเป็นความทุกข์ที่สุดของแม่ และนี่ไม่ใช่ป่วยธรรมดาป่วยซึ่งเป็นป่วยเรื้อรังและป่วยป่วยยาวนาน คนหนึ่งป่วยตลอดชีวิตด้วยซ้ำไปคนที่หูหนวก สิ่งที่ผมห่วงที่สุดก็คือ ลูกคนโตที่หูหนวกนะ ว่าตอนนี้ยังไม่เข้าเรียนแต่ปีหน้าจะถึงเกณฑ์เข้าเรียนแล้วใช่ไหม คิดวางแผนให้ลูกเรียนหนังสือป่ะ
ใจหนูก็อยากให้เขาไปเรียนแบบว่าโรงเรียนที่เขาสอนภาษาได้นะคะแต่อยากให้เขาโตกว่านี้อีกหน่อยเพราะว่า คือยังไม่เคยห่างกันเลยค่ะเนี่ยแบบมาอย่างเงี้ยก็มาด้วย อยากให้เขาโตอีกหน่อยให้เขาแบบว่าดูแลตัวเองได้แล้วสักเจ็ดขวบแปดขวบหนูถึงเอาไปส่ง
ต้อง ต้องให้เรียนหนังสือเพราะผมอย่างที่ผมเล่าอ่ะ ผมมีน้องภรรยาเป็นคนหูหนวกคือเป็นใบ้นั่นแหละแล้วเขาเขาเรียนโรงเรียนโสตศึกษาเป็นโรงเรียนของคนหูหนวก ทุกวันนี้ชีวิตเขาเหมือนคนธรรมดา มีอย่างเดียวที่ไม่เหมือนธรรมดาก็คือพูดไม่ได้ ฟังไม่ได้ยินนั่นเองอย่างอื่นใช้ได้หมดเลยเขียนหนังสือโต้ตอบได้พูดมีภาษามือที่พูดกับเพื่อนได้ เป็นแฟนทีมแมนยูไนเต็ดด้วย อ่านหนังสือพิมพ์ทุกวันสมัยที่หนังสือพิมพ์ยังจำเป็นยังเป็นเรื่องจำเป็นอยู่ อ่านหนังสือพิมพ์รายวันทุกวัน แล้วก็เป็นคนที่ข่าวสารบ้านเมืองรู้จักรู้หมดเลย การที่ลูกมีการศึกษาเนี่ยแม้จะหูหนวกเนี่ยหรือหรือเป็นใบ้ก็ตามแต่เนี่ย จะทำให้เขาใช้ใช้ชีวิตมีมีมีคุณภาพมากขึ้น อย่าอย่าไปคิดเองว่าลูกหูหนวกลูกเป็นใบ้แล้ว ไม่เรียนหนังสือแล้วไม่ได้ประโยชน์เป็นประโยชน์อย่างยิ่งต้องให้ลูกเรียนหนังสือนะฮะผมแนะนำ
พี่แก้มค่ะ
เพิ่มเติมจากที่พี่นุพูดเพราะคุณเบียร์บอกว่าเอ่อไม่เคยห่างกันเลยยังอยู่ด้วยกันอยากให้เขาโตอีกหน่อยจริงๆอะค่ะดีที่สุดเลยก็คือให้เขาพึ่งตัวเองให้มากที่สุดให้เขาทำอะไรได้เองมากที่สุดแม่ต้องค่อยๆถอยออกมาแล้วสอนให้เขาใช้ชีวิตเองมากที่สุดเพราะเราอะอยู่กับเขาไปตลอดไม่ได้ พี่รู้สึกว่าทั้งคุณแล้วก็สามีอะทำงานที่จะมีรายได้อะน้อยไป แล้วที่ผ่านมาคุณได้โอกาสเยอะนะ ลูกอยากกินอะไรพ่อแม่หลายคนหาให้ลูกกินไม่ได้ค่ะก็ต้องอธิบายให้เข้าใจอย่ามัวแต่ฟูมฟายต้องเข้มแข็ง
เรื่องราวของลูกหนี้กำลังเข้มข้นเลยนะครับแต่ตอนนี้พักสักครู่เรามีเรื่องราวดีๆมาฝากกันนะครับอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะครับ ทีเด็ดลูกหนี้
ลูกป่วยทำให้เป็นเด็กพูดไม่ได้
คือถึงเขาจะพูดไม่ได้ ไม่ได้ยินแต่เขาก็แบบว่าหิวข้าวอะไรเงี้ยเขาหากินของเขาเองได้ ทุกวันนี้เขาก็ใช้ชีวิตเหมือนเด็กปกติทั่วไป
คิดวางแผนให้ลูกเรียนหนังสือก่อน
อยากให้เขาโตกว่านี้หน่อยเพราะว่า คือยังไม่เคยห่างกันเลยค่ะเนี่ยแบบมาอย่างเงี้ยก็มาด้วย
คุณเบียร์บอกว่าเอ่อไม่เคยห่างกันเลยยังอยู่ด้วยกันอยากให้เขาโตอีกหน่อยจริงๆอะค่ะดีที่สุดเลยก็คือให้เขาพึ่งตัวเองให้มากที่สุดให้เขาทำอะไรได้เองมากที่สุดแม่ต้องค่อยๆถอยออกมาแล้วสอนให้เขาใช้ชีวิตเองมากที่สุดเพราะเราอะอยู่กับเขาไปตลอดไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเขาพึ่งตัวเองได้เร็วเท่าไหร่เขาเข้มแข็งเร็วเท่าไหร่เขาดูแลตัวเองได้มากเท่าไหร่แล้วเขาเรียนรู้ได้เร็วเท่าไหร่เนี่ยโอกาสที่เขาจะใช้ชีวิตในสังคมแล้วเป็นคนคุณภาพมันมีมันมีคนหูหนวกคนเป็นใบ้เยอะเลยค่ะที่เขาสามารถทำงานดีๆอยู่ในสังคมได้อะไรได้เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่อย่าไปท้อเรื่องแบบนี้แล้วอย่าอย่าห่วงเขาด้วยการที่รั้งเขาไว้กับเราเราต้องค่อยๆถอยให้เขารู้ว่าอ่ะให้เขาทำเองนะต้องคอยต้องคอยสื่อสารแล้วก็บอกเขาว่าให้เขาพึ่งตัวเองให้ได้เพราะว่าเขาต้องเติบโตไปแล้วใช้ชีวิตเองให้ได้อันนี้แบบอันนี้ฝากไว้เลยแต่อีกเรื่องหนึ่งที่พี่อ่ะฟังแล้วพี่ไม่สบายใจตลอดการเล่าเรื่องเลยพี่เห็นใจเข้าใจหมดทุกอย่างว่าคุณทุกข์เรื่องลูกลูกไม่สบายคุณไม่มีเงินคุณอะไรเงี้ยแต่สิ่งหนึ่งที่พี่รู้สึกเองนะอาจจะผิดก็ได้พี่รู้สึกว่าทั้งคุณแล้วก็สามีอ่ะทำทำงานหรืออะไรอย่างเงี้ยที่จะมีรายได้อ่ะน้อยไป พี่ว่าน้อยไปพี่เข้าใจว่าห่วงลูกแต่ว่า พอชีวิตมันเป็นอย่างเงี้ยมันไม่ใช่เราครอบครัวเดียวที่ลูกเราเจ็บหนักป่วยหนักมีปัญหาครอบครัวอื่นก็มีแต่ถ้าเกิดเราวางแผนดีๆอะค่ะว่าอาจังหวะนี้ดูลูกคนนี้ไปทำงานคือ ครอบครัวที่มันไม่ได้มันไม่ได้สมบูรณ์อะมันต้องเข้มแข็งทุกคนต้องเข้มแข็งหมดเลย มันจะเกี่ยวกันไว้บอกว่าต้องอยู่เป็นเพื่อนกันต้องดูแลกันแล้วทำนู่นทำนี่ไม่ได้ไม่ได้ มันต้องวางเลยว่าคนนี้นะเป็นหลักเลยนะหาเงินก็หาเงินคนนี้นะดูแลลูกดูแลบ้านดูแลพ่อแม่หรืออะไรก็ต้องทำคือมันต้องวางแผนแบบนี้เพื่อให้มันมีรายได้เข้ามาแต่ถ้าเกิดพ่อแม่เกาะกันไปเกาะกันไปว่าเอออยู่เป็นเพื่อนต้องดูอะไรเงี้ยเดี๋ยวไม่มีคนมันไม่ได้เพราะว่าเราต้องมีรายได้เข้าบ้านรายจ่ายเราเยอะแล้วที่ผ่านมาคุณได้โอกาสเยอะนะคุณไปเพจอะไรนะระยองวีแชร์คุณได้ตั้งสามแสนกว่าบาทถึงคุณจะร้องไห้บอกคุณเป็นขอทานออนไลน์คุณคิดดูนะว่าคนที่เขาโอนเงินให้คุณน่ะสามแสนกว่าบาทบางทีอ่ะเขาก็ทุกข์ยากนะแต่เขาก็โอนให้คุณนั้นคุณต้องใช้ทุกบาททุกสตางค์ที่เขาให้คุณอย่างมีคุณค่าที่สุดอย่างคุ้มค่าที่สุดอย่าไปหลงเหลิงหรือว่าบางทีเราก็พูดว่าเราเป็นขอทานออนไลน์เราน่าสงสารแต่เราต้องทำอันนั้นคนละเรื่องกันแต่คุณต้องใช้โดยที่คุณนึกถึงคนที่เขาเอาเงินมาให้คุณว่าเขาช่วยชีวิตลูกคุณแล้วคุณต้องทำให้มันดีที่สุดพี่รู้สึกมันมีหลาย step เช่นคุณได้ตรงนี้สามแสนใช่ไหมคะลุงก็ใช้ของคุณไปก็แล้วแต่ละดูลูกบ้างอะไรบ้างแต่ในระหว่างที่คุณดูลูกแทนที่คุณจะพึ่งตัวเองหาเข้ามาเติมเพื่อให้มันยืดระยะเวลาออกไปคุณทำตรงนี้น้อยไปหรือแม้กระทั่งตอนคุณขายบ้านนั้นคุณคิดดีนะพี่โอเคนะคือขายรายได้ขายไปเราก็เอาเงินไปเคลียร์หนี้เราก็มีเงินเหลือตรงนี้คุณต้องเติมไงคุณเหมือนถังน้ำอ่ะที่คนเติมให้คุณคุณเติมน้อยคนอื่นเติมเยอะแต่รูรั่วคุณเยอะคุณต้องไปอุดไอ้ที่รั่วๆของคุณว่าอันไหนจำเป็นอันไหนไม่จำเป็นอุดไว้ก่อนลูกอยากกินอะไรพ่อแม่หลายคนหาให้ลูกกินไม่ได้ค่ะบางจังหวะพี่ก็หาให้ลูกกินไม่ได้ค่ะก็ต้องอธิบายให้เข้าใจอย่ามัวแต่ฟูมฟายต้องเข้มแข็งแล้วอุดไอ้ถังไอ้รูรั่วที่จำเป็นรูรั่วที่จำเป็นก็คือเรื่องค่ายาลูกเรื่องค่ารักษาลูกรูรั่วอื่นคุณต้องอุดไว้แล้วเวลาคนเติมให้คุณคุณสองคนผัวเมียก็ต้องเติมลงไปด้วยแบบนี้คุณถึงจะรอดถ้าคุณยังใช้ชีวิตแบบนี้อยู่คุณไม่รอดนะพี่ฝากไว้แค่นี้กันละกันค่ะ
พี่จิ๊กค่ะ
ส่วนพี่จิ๊กอ่ะมองมองเอ่อมองที่เอ่อคุณเล่าให้ฟังอะนะคือฟังแล้วเนี่ยคือลูกอ่ะธรรมดาที่แม่ต้องรักลูกมันของธรรมดาก็ทุกคนนะนะคะเกิดมามีลูกเราก็ต้องรักห่วงใยคุณฉลาดมากที่คุณขอโทษนะที่คุณบอกคุณเป็นขอทานออนไลน์ถือว่าเก่งกับคนอื่นที่มารายการนี้คนอื่นมารายการนี้เขายังไม่มีความคิดเลยว่าเขาจะเป็นเป็นทำได้อย่างคุณแล้วคุณก็มานั่งร้องไห้ว่าดูถูกตัวเองว่าเป็นขอทานออนไลน์ทำได้ขนาดนี้ไม่ใช่นะถือว่าไม่ใช่เป็นขอทานนะแล้วถ้าคุณตัดลูกเลยนะตัดว่าไม่เป็นไรเกิดมาเดี๋ยวลูกจะมีความสุขแล้วคุณก็ให้ลูกคุณไปอยู่โรงเรียนอย่างที่พี่แก้มพูดน่ะต้องไปเร็วที่สุดเราต้องตัดลูกให้ลูกต้องช่วยตัวเองด้วยไปรูปเรียนรู้ภาษาใบ้แล้วจะเก่งภาษาใบ้เป็นภาษาที่น่ารักมากนะถ้าเรียนจริงๆอ่ะเหมือนกับขอบคุณมากสวัสดีอะไรเงี้ยนี่คุณไปไปไปกอดอุ้มเขาไว้อย่างเงี้ยแล้วเมื่อไหร่เขาจะว่ายน้ำเป็นเมื่อไหร่เขาจะรู้เรื่องอะไรเห็นลูกก็ไม่ร้องห่มร้องไห้เลิกร้องได้แล้วเพราะว่าตอนนี้ต้องลุกขึ้นสู้แล้วคุณก็ยังไม่แก่แฟนคุณก็ไม่แก่คุณต้องลุกขึ้นก้าวข้างหน้าแล้วก็สู้ต่อไปคนเรามันต้องก้าวต่อไปข้างหน้าไม่ใช่หยุดอยู่กับที่นะคะเพราะคุณยังไม่แก่เกินแกงขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ พี่เชาค่ะ
จากทั้งสามสามท่านได้พูดมาใจความสรุปหมดเรียบร้อยแล้วสิ่งที่เบียร์จะต้องทำตอนนี้ก็คืออย่าจมอยู่กับความทุกข์อย่าวนอยู่กับสิ่งที่เราเจอทุกวี่ทุกวันแล้วคิดว่าเราต้องยึดติดอยู่กับตรงนี้ตลอดเวลาสิ่งแรกคือต้องตั้งสติก่อนวันพรุ่งนี้ยังมีความหวังเสมอหนึ่งตอนนี้น้องเบียร์ทำงานอะไรครับ
หนูก็ขายของด้วยค่ะ
ขายออนไลน์หรือว่าขายยังไง
ถ้าช่วงไหน ส่วนมากจะไปรับของมาแล้วลงขายในเพจค่ะเพราะว่า
อ๋อลงขายในเพจ
ช่วงนี้เศรษฐกิจมันไม่ดีมาตั้งหน้าร้านอย่างเดียวรอให้ลูกค้ามาซื้อเนี่ยคือไม่มีคนค่ะ
เพราะตอนนี้พี่ชาวอยากรู้ว่ารายได้ของของบ้านเราอ่ะมันมาจากไหนบ้างจากสามีที่ทำงานรับเหมา
ใช่
แล้วก็อยากจะรู้ว่าเบียร์ตอนนี้ทำรายได้มาแบบวันหนึ่งเนี่ยได้เท่าไหร่จะได้รู้ว่าค่าใช้จ่ายวันหนึ่งเนี่ยเราหาพอไหมอย่างที่พี่แก้มบอกเบียร์คิดว่าตอนนี้พอหรือยังแต่ละวัน
ก็ มันก็เป็นบางช่วงบางเดือนถ้าเดือนไหนมีงานเยอะก็พอค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นแล้วเบียร์ต้องคิดละว่าเราจะต้องทำงานเพิ่มส่วนลูกเนี่ยอย่างที่อนุบอกถ้าเป็นไปได้ให้เขาได้เข้าโรงเรียนเขาจะได้เรียนรู้ภาษามือจะได้รู้สึกการการเขียนการอ่าน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งหนึ่งที่เบียร์ต้องทำคือ ทำงานเพิ่มมากขึ้นอันนี้พี่ขอร้องเลยว่าเบียร์ต้องคิดละนะครับแล้วก็สามีถ้าทำงานได้แล้วแล้วสามีโอเคมีรายได้ส่วนหนึ่งแล้วก็มาช่วยกันนะครับส่วนลูกเนี่ยอย่าไปจมติดยึดอยู่กับความที่เราทุกข์ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยปล่อยให้เขาได้แบบ ก้าวหน้าแล้วก็มันเหมือนกับมันมันถึงเวลาที่ฟ้ามันต้องเปิดแล้วเบียร์แต่เบียร์ต้องเหนื่อยมากขึ้น นี่แหละคือสิ่งที่พี่ขอร้องเบียร์ว่าเบียร์ต้องเหนื่อยมากขึ้นครอบครัวน้องถึงจะอยู่รอดถึงจะเอาอยู่นะครับแล้วก็รู้จักเก็บด้วยแล้วก็ไม่ก่อไม่สร้างหนี้เพิ่มนะฮะเพราะฉะนั้นตอนนี้รายวันต้องจ่ายวันเท่าไหร่ฮะ
ก็ช่วงไหนไม่มีก็ไม่ได้ให้เขาค่ะ
โอเคยังสามารถคุยกันได้พี่ว่าหนี้มันไม่เยอะไงเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเราหารายได้มาเยอะเนี่ยเราก็ค่อยทยอยใช้ไปเราก็สบายนะฝากไว้ด้วยแล้วกันเอาคำทั้งสี่ท่านเนี่ย เอากลับไปคิดแล้วเราต้องต้องสู้เพิ่มมากขึ้นเหนื่อยเพิ่มมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากน้องเบียร์ไปด้วยแล้วกันนะขอบคุณในความไม่มีทำให้เรารู้จักวิธีต้องสู้ครับว้าว สุดยอดเชียบ
สรุปก็เข้ารอบนะครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายเสริมสุขเพชรสุน อายุ สามสิบแปด ปี ตอนนี้ผมว่างงานกำลังหางานทำอยู่ครับ
เรื่องราวชีวิตของผู้ชายคนนี้ นอกจากต้องต่อสู้กับอุปสรรคทางร่างกายแล้ว ยังต้องบอบช้ำด้านจิตใจกับความรักที่เข้ามาในชีวิต ถ้าคุณเป็นคนมีหนี้และอยากมาร่วมรายการกับเรา ส่งเรื่องราวการเป็นหนี้ของคุณมาที่ Facebook ทีเด็ดลูกหนี้กด สามสาม
ทีเด็ดลูกหนี้ ลูกหนี้คนต่อไปคุณช้างจากสระแก้ว
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเชิญตรงนี้เลยค่ะ อ๋ออยู่นี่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 
อ๋ออยู่นี่ไง
อ๋อโอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจ็บใจตรงที่ว่า ไม่ใช่คนอื่นไงคนของเราเองแต่มันเสียบข้างหลังเราเองพี่
อ่ะ เออ อืม
ต้องจัดการละ
ไม่ไม่เขาตอบให้ไงเพราะเราถามว่าอยู่ไหน
อ๋อเหรอ
โอ้
เด็กหนุ่มคนนี้
เด็กหนุ่มคนนี้
เฮ้ยสุดยอดจะรู้เรื่องด้วยว่าไงเด็กหนุ่มนี้แล้วไงต่อแป๊ะเร็วเลยให้ไวเลย
คนนี้
เกิดขึ้นมาพร้อมกับร่างกายที่ไม่สมบูรณ์
เร็ว โอ้โห
เห็นแล้วเห็นแล้ว
แล้วไงต่อครับ
เดินขึ้นมา
ชีวิตของเขาแต่หัวจิต
แต่
ใจใจใจ
หัวใจ
ใจ
เอาเป็นไง
สู้สู้
โอ้
อะไรอ่ะ
ใจใหญ่
เป็นไง
เกินร้อย
อ๋อเกินร้อยเกินร้อยไหมชี้บนฟ้า
อ่ะร้อยหนึ่งแค่นี้ร้อยเซน
อ๋อเหรอ อ๋อนี่
อ่า
ร้อย
เกินร้อย
เกินร้อย
อ่าฮะ
สามารถใช้ชีวิตด้วยตัวเองได้
โอ้ยเก่งมากสุดยอด
เพื่อไม่เป็นภาระใคร
ภาระอ่า อยากรู้แล้วไงต่อแต่อะไรครับ
แต่ครับ ชีวิตนะสิ
โอ้โห เล่นตลก
มันเล่นตลก
เฮ้ยทายถูกจริงด้วย
โดยเฉพาะเรื่องอะไรป่ะ
เฮ้ย
เรื่องอะไรอ่ะ
เรื่องความรัก
นี่
โอ้ย
เอาแล้วอยากรู้แล้วเป็นไงอ่า
ชอบน้ำเสียง
เออ
ฮะ
ฮะ
สุดยอดอยากรู้ไง
ไอ้ที่ผิดหวังอ่ะ
อ่า
ก็เยอะ
นี่โอ้ใช้เวลาคิดนาน
ไอ้ที่คุณสมหวังเนี่ย
ก็เยอะหรือเปล่า
ไม่มี
เป๊ะโอ้
โอ้โห นึกว่ามี
ยชีวิตชอกช้ำ
เออ
แล้วไงต่อเป๊ะ
แล้วเขาจะทำยังไงอ่ะ
ทำยังไงอ่ะ
เออทำไมยาวจังเลยอ่ะเออ
ไปดู
มียาวยาว
ยาวจังเลยอ่ะ
สวัสดีครับผมชื่อนายเสริมสุขเพชรสุน อายุ สามสิบแปด ปี ตอนนี้ผมว่างงานกำลังหางานทำอยู่ครับ ผมเป็นลูกคนเดียวครับผมแม่รับ ตัดเย็บเสื้อผ้าอยู่ที่บ้านส่วนพ่อกับแม่ตอนนี้แยกแยกกันอยู่ครับผมแม่ แม่ได้มีแฟนใหม่แล้ว
เรื่องราวชีวิตของผู้ชายคนนี้ นอกจากต้องต่อสู้กับอุปสรรคทางร่างกายแล้ว ยังต้องบอบช้ำด้านจิตใจกับความรักที่เข้ามาในชีวิต
ตอนเกิดมาผมมีข้อผิดปกติสองจุดครับผม จุดแรกก็คือมีเนื้องอกที่กระดูกสันหลังต้องผ่าตัดผ่าตัดตั้งแต่เกิดแล้วก็อีกจุดหนึ่งเท้าผมจะบิดงอจะใช้ข้างเท้าในการเดินผ่าตัดเสร็จต้องใส่เฝือกครับผมใส่เฝือกเป็นเวลานานแล้วเวลาอาบน้ำขาผมได้เกิดตกลงไปใน ถังน้ำมีการเน่าอยู่ในเฝือกครับผมแล้วทำให้ขาข้างข้างที่ตกลงไปมันจะลีบเล็กกว่าข้างซ้ายพอไปแกะเฝือกออกตามนัดหมอนัดมันมันเน่าแล้วครับ
เรื่องราวชีวิตกำลังเข้มข้นเลยนะครับแต่เวลาหมดลงซะแล้วมาติดตามกันต่อในสัปดาห์หน้านะครับ
ทำงานได้สิบห้าวัน เกิดแผลที่เท้าติดเชื้อก็เลยต้องมีการตัดขาออกครับผมเพื่อรักษาชีวิตไว้ตรวจพบว่าเป็นโรคไตระยะสุดท้ายต้องฟอกค่ารักษาพยาบาลค่าไปหาหมอฟอกไตแม่ก็เป็นคนดูแลผมทุกอย่าง ก็คุยกับแฟนผมว่า ชีวิตผมมัน ไม่น่าจะไปต่อได้แล้วนะ ทำทำตัดที่ดี ถ้ามีทางที่ดีกว่าก็ไป